เหมือนเดิมครับตีโบกอีกแล้วครับท่านพี่น้องมาดูว่าจะแหลกหรือจะแหลกคามือผมอีกไหมของที่มีเป็นเบือเนี่ยครับที่จะมาตีโบกมันกันครับจะเจ๊งหรือจะเจ๊งหรือจะเจ๊งหรือจะจงหรือจะจัก สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งครับกับ Fat Life Channel ตัว RagnarokXNext Generation ครับวันนี้ก็จะ เหมือนเดิมครับตีโบกอีกแล้วครับท่านพี่น้องมาดูว่าจะแหลกหรือจะแหลกคามือผมอีกไหมวันนี้ก็ นี่เลยครับ ประมูลนี่มาได้ครับ ของแพงจริงๆครับ 748,900 เพชร ถ้าตีไปเลขกลมๆเท่าไหร่ 39,400 บาทที่ผมประมูลมาไอ้แค่เดียวเดียว แล้วก็รวมกับนี่ครับ ของที่มีเป็นเบือนี่ครับ ที่จะมาตีโบกมันกันครับ นี่ครับให้โชว์ก่อนฟริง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 นี่ครับของนี่คือของเซ็ตสุดแล้วเซ็ตสายจอกอสุดแล้ววันนี้ก็ลองมาตีที่แอลเบต้าดูนะเห็นว่าแอลเบต้าเขาบอกว่าเจ๋งจริงก็เลยเดี๋ยวมาลองดูกันดีกว่าขอร้องเถอะบวก6ก็ยังดี บวก6ก็ยังดี จะเจ๊งหรือจะเจ๊งหรือจะเจ๊งหรือจะจงหรือจะจัก มาดูนะ ตู้แตกแล้วครับเดินเข้าไป โอ้โหตีบวกได้อยู่1อัน2อัน3ไปเลยง่ายๆ โอ้โหเปลี่ยนแนวก่อนเปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวก่อนนะเปลี่ยนแนวก่อน เปลี่ยนแนวก่อนโอเคระเบิดแล้วครับเข้าไปครับตีบวก3ไป โอเคบวก4ไป ไม่ได้แตกลงมาครับเปลี่ยนแนวครับ เปลี่ยนแนวเหมือนเดิม มีคนตีแตกครับ บวกไปครับ โอเคบวก4แล้วครับบวก4แล้ว4แล้วเปลี่ยนแนวครับบวก4แล้วเปลี่ยนแนวครับ โอ้ยลง ขึ้นมา โอ้ยไม่ขึ้นแย่แล้วครับแย่แล้วงานงอกแล้วครับซื้อเหรียญไอ้นี่มาไม่พออีก เอามาเอามาเอามาเราต้องตีใหม่ตีแบบใหม่ครับใจเย็นครับใจเย็น โอ้โหแตกยับยับแตกยับยับ ผมขอให้บวก5พอ บวก5มาก่อนวันนี้ ภัตตาคารสีชมพูมันบวกอะไรวะตรงกับผมเนี่ยตรงเนี้ย โอเค โอ้ยอย่าลงมาโอเค โอ้ยเสียวเว้ยเสียวเว้ยอย่าลงมาพออย่าลงมา โอ้ย เสียวเว้ยเสียวเว้ยขอบวกห้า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 มาเถิดพีท ห้า โอ้โหลงมาสามอีกแล้วพี่น้อง เพชรเมืองงอนดิ กลับไป เรากลับไปพรดีวะเรากลับไปพรดีกว่าเฮ้ยต้องกิฟเฟนดีป่าวะกิฟเฟนมันเป็นเมืองผมนะ มาเราไปวัดไปกิฟเฟน พรสักสองทีมา พรสักสองทีแล้วเราย้ายที่กันเลยเพราะตอนนี้มันบวก3แล้วขอให้ขึ้นมาบวก4พอ ครับ วิ่งมาจากระยะไกลครับ โอ้โห ถามจริง คอนแม่งไม่ใช่เมืองผมมอน เกมนี้ตีเท่าไหร่ไม่เคยพอจริงครับเกมนี้ เมือง กิฟเฟนเมืองสุดท้ายแล้วครับเงินผมหมดแล้วเหมือนกัน หมดแล้วเพื่อนหมดแล้ว ตีไม่ขึ้นนะเพื่อน ไม่รัวไม่รัว ย้ายแนวตีด้วยนะ โอ้ยแย่แล้วไม่ขึ้นเลย13ขึ้น4มันไม่ขึ้นนะเพื่อน โอ้โห ยับยับครับไม่ขึ้น3ขึ้น4ไม่ขึ้นเลยครับ แตกยับยับเลย3ขึ้น4ครับเรียบร้อยเจ๋งครับผมทุกด้านเจ๋งครับ โอ้ โอ้เรียบร้อยครับทุกท่านเจ๋งครับ หมดไป200,000เพชรครับเรียบร้อยครับบิน มีวิธีหนึ่งครับ คือปล่อยไปตามสากรรมครับ กลับไปเหมือนเดิมก่อน เพน450อัปเกรดแต่ refine มันยังน้อยอยู่ไอ้ refine มัน24ขาดแค่ 4% เองนะถ้าตีบวก4ได้ก็น่าจะขึ้นอยู่นะ แต่มันตีไม่ขึ้นให้เลยอะเกมมันเป็นอย่างเงี้ยเกมมันน่ะ เตรียมของมาเท่าไหร่ก็ไม่พอ นี่ผมเตรียมมา100 กว่าอันนะ จาก3ขึ้น4มันไม่ขึ้นให้ผมเลย ความจริงมันโหดร้ายจริงครับเกมนี้ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากวันนี้ก็ขอตัวไปเท่านี้ครับทุกท่านยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับมันไม่มีอะไรทำได้เลยครับ ของมันก็ตอนนี้ก็แน่นหมดแล้วพยายามบวก6บวก7ขึ้นไป แต่มันไม่ให้ผมก็ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากยอมครับ ยังไงก็ขอบคุณมากครับทุกท่านไปแล้วครับ